ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องเอ๊าะเห็ดปอ channel นะครับโอ้โห ตานี้ครับ เจอกับสวิตช์มีเมียนนะฮะนี่ที่เพื่อนๆถามมาว่าไอ้หลุมดำ บัตรเชิญไอ้บัตรเชิญหลุมดำเนี่ยมันใส่กับสวิตช์มีเมียนได้ไหมนี่ฮะผมเจอตานี้ครับเจอกับ สวิตช์มีเมียนฮะใส่ บัตรเชิญหลุมดำมาด้วยนะฮะโอ้โห มาดูกันฮะผมจะรอดไหม แม่งเอาเรื่องว่ะเอาแล้วทอย double สิบสองออกสิบเรียบร้อยเลย ไม่ติดด้วยเอาแล้ว รีบเลยฮะเขารีบเลยฮะ พอผมไม่สร้าง landmark รีบเลยอะฝั่งตรงข้ามอะเอาแล้วมาช้อนแน่นอนเลย ซื้อต่อเอาออกสิบฮะ ได้ warp อีก เรียบร้อยโดนโอ้ยนึกว่าจะออก เกือบแล้วเกือบแล้ว สิบสองโยนตวนให้หน่อยดิ โยนตวนให้หน่อยดิ โอ้โหไม่ออกเลยฮะ สิบสองอีกทีนึงฮะ อือเยี่ยมไปเลยฮะ ฝั่งตรงข้ามเมืองผุดแล้วนะฮะ สองอีกทีนึง โอเคฮะ มันไม่โยนตัวเนี่ยถ้าโยนตัวนี่ผม เล่นง่ายนะเนี่ยโอ้โหดูดิตก landmark ตัวเองไม่โยนแล้วไอ้บัตรเชิญก็เสือกไม่ออกอีกเนี่ยเจอมีเมียนเป็นซะอย่างเงี้ยโอ้ ตาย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 มาแล้วมาแล้วนี่ไงฮะของมีเมียนออกเลยฮะเชิญ เชิญนะฮะหลุมดำออกด้วยเนี่ยเชิญด้วยเนี่ยฮะใส่กับมีเมียนก็โอเคอ่ะ เออเออไม่เอาเรื่องว่ะ ใส่กับมีเมียนเอาเรื่องเลยเพื่อนๆโอ้ยังโหดว่ะ อือหือโดนแน่ๆผมโดนแน่ๆนี่ฮะเจอฝั่งตรงข้ามที่เขาใส่มานะเพื่อนๆ พอดีมีเพื่อนๆถามมาว่ามันเล่นกับมีเมียนได้ไหมเล่นได้ครับสำหรับ จี้บัตรเชิญหลุมดำนะแต่ไอ้จี้ใหม่ไม่แนะนำนะเพื่อนๆห้าม ห้ามทำเด็ดขาดเลย นะฮะถ้าแลกให้แลกตัวบัตรเชิญหลุมดำนะ หรือถ้าใครไม่ทำหรือจะทำนั่นแหละ ข้ามนะข้ามแต่ถ้าจะทำก็คือให้เอาตัวบัตรเชิญหลุมดำนะดีกว่านะฮะไอตัวจี้ใหม่ไม่โอเคนะเพื่อนๆ skill ไม่โอเคนะฮะ ดูดิติดใช้ได้เลยมีเมียนครับแต่ถามว่า ถุงมือไททันโหดกว่าไหมก็โหดกว่าอยู่แล้วถ้าได้ช้อนครับแต่ถ้าตัวนี้มันก็คือมันข้อดีต่างกันมันก็ หลุมดำได้ด้วยแล้วก็เชิญได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆคือมันข้อดีมันก็ แตกต่างกันอ่ะอยู่ที่ เกมด้วยอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะดูดิผมตก landmark สองรอบแล้วเนี่ย อ่ะเชิญออกฮะเชิญออกนะฮะ เออสไลด์ลูกไปหนึ่งทีฮะ ห้าได้ไหม ไม่ปลอดภัยเลยว่ะแม่งไม่โยนตัวเนี่ยเรียบร้อยเลย ไอจังหวะที่ ไอเนี่ย กะให้โยนมันไม่โยนไงจังหวะที่ตอนที่เขายังไม่แปลงร่างอะดูดิไม่ไม่ออกเลย skill อะ เอาแล้วไงโดนช้อนอีกแน่ๆเลยว่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยไม่ออก เกือบฮะเกือบ โอ้โหจะช้อนอย่างเดียวเลยเรียบร้อยฮะโดนช้อนอีกแล้วฮะ เนี่ยหลุมดำด้วยอ่ะ โอ้โห พี่แกจะเล่นงานผมอย่างเดียวเลยนี่ไงโดนนี่ฮะ เรียกด้วยนั่นน่ะนะ บัตรเชิญออกด้วยนะครับของมีเมียนนะ อ๋อแต่เขาไม่เชิญฮะเขากะให้ผมแพ้เลยนี่หว่า เอาไอ้นี่ออกฮะพายุซ้ายออกโอเคขอสไลด์โล่เขาก่อนฮะ สไลด์หมวกก่อน แม่งเขาจะเล่นผมอย่างเดียวเลย แม่งโหดเอาเรื่องเลยเพื่อนๆโหดเอาเรื่องเลยนะเอามาใส่กับมีเมียนอ่ะใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยแต่โยนตวนผมไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย เหนื่อยเพราะไอ้ตวนไม่ออกนี่แหละ เอาแล้วไงกู้ไปแล้วด้วย โดนอีกทีนี่คิดเลยนะผมอ่ะ เออบัตรเชิญผมออกแล้วฮะหลุมก็ออก skill ติดดีอยู่นะเพื่อนๆ skill ติดดีนะใช้ได้เลย เรียกมานี่ฮะเรียกมานี่สักหนึ่งที มานี่มานี่แต่เขายังมีบัตรร้อยไงยังทำอะไรเขาไม่ได้เนี่ย เชิญอีกทีนึงฮะเออเออออกบัตรเชิญออกเมื่อกี้ skill พายุซ้ายออกเรียกสองต่อเลยนะฮะ สิบสองไปอีหนูยังไง เขามาเก็บนาฬิกาก่อนนะครับ อือหือบัตรเชิญออกแล้วฮะของสวิตนิเมียนเนี่ยมันมันก็ดีนะครับมันเอามาเล่นแล้วมันโจมตีต่อเนื่องดีนะเอาโดนช้อนอีกแล้วผม เออ เอ้ยมันโอเคนะเอามาประยุกต์ใช้กับไอ้มีเมียนอ่ะเพื่อนๆเอาเรื่องเลยป่ะเอ้าเรียบร้อยไม่วาร์ป เรียบร้อยฮะมีเมียน อืมกะที่เมื่อกี้ผมจะแพ้แล้วนะ เมื่อกี้ผมจะแพ้แล้วนะ มีเมียนไม่ชอไอ้ไม่เนี่ย ไม่ไม่วาร์ปเมื่อกี้เกมพลิกเลยฮะทีนี้เอ้าโดนทำลายเต๋าอีก เออ อ้าว skill skill พายุสายออกฮะอย่างนี้ต้องเรียกฮะเรียกเลยฮะเรียกเลยแบบนี้ มานี่เลยมานี่ฮะแพงๆเนี่ยมานี่เลย เรียบร้อยฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง ออนปอ channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม